ประเด็นเด่นวันนี้ส่องกล้องมองหุ้นไตรมาสสามแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยนะครับรวมไปถึง ปัจจัยบวกทั้งในต่างประเทศแล้วก็ปัจจัยลบต่างประเทศภายหลังจากที่ตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อวันศุกร์ร่วงลงมาแรงภายหลังจากตัวเลขจ้างงานดูไม่ดี กลุ่มเด่นเล่นให้รวยในช่วงของไตรมาสสามแล้วก็กลุ่มที่ควรจะหลบนะครับเพราะเข้าไปแล้วอาจจะสวยได้กลยุทธ์การลงทุนเล่นให้รวยในไตรมาสสามครับเล่นไม่ยากทำอย่างไร กับผมณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะครับในช่วงรายการเพื่อนนักลงทุนวันที่เก้าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของไตรมาสที่สามนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าวันนี้ก็ ยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุดไม่ไหวนะครับร่วงกันลงมาค่อนที่จะพอสมควรนะราว สิบเอ็ด จุดในช่วงภาคเช้าวันนี้ลงมาปิดทำการแถวบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด จุดนะครับดังนี้ก็เกิดขึ้นภายหลังจากที่ดัชนีตลาดทุนย่านภูมิภาคเอเชียก็ปรับตัวลงมาตามดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์แล้วก็ตลาดทุนอเมริกาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ของตลาดทุนอเมริกาลงมาติดลบราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามในระหว่างวันนี้ก็จะพบว่าลงมาค่อนที่จะหนักกว่านั้นนะฮะระหว่างวันเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ลงมาเกือบ สองร้อย จุดนะครับภายหลังจากที่ ตัวเลขเศรษฐกิจนะที่มีการประกาศออกมาโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานก็เรียกได้ว่าต่ำกว่าที่มีการประมาณการคาดการเอาไว้ของบรรดานักวิเคราะห์นะแล้วก็เลยทำให้เอามาเป็นเหตุปัจจัยที่จะขาย ในตลาดทุนนะครับอย่างไรก็ตามช่วงท้ายนั้นตัวดัชนีตลาดทุนอเมริกาขยับฟื้นตัวขึ้นนะครับมาติดลบเพียงประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดจะไปหน้ามาหลังอย่างไรวันนี้เดี๋ยวไปฟันธงกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตลาดทุนแถบย่านภูมิภาคเอเชียก็ตามสูตรนะครับก็ทางฝั่ง อเมริการ่วงลงด้วยความวิตกกังวลในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าวันนี้ในส่วนของตลาดทุนแถบย่านภูมิภาคเอเชียก็ปรับตัวลดลงนะครับราวประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษนะ โดยเฉพาะทางด้านดัชนีห่างเสงนั้นก็ลงมาเยอะกว่าเพื่อนหน่อยหนึ่งนะครับในขณะที่จีนสิงคโปร์อะไรต่างๆได้ลงมาสักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับในส่วนของดัชนีห่างเสงล่าสุดก็ลงมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ห่างเสง ล่าสุดนี้ติดลบไป สามร้อยสามสิบสาม จุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้า ข้ามฟากไป ทางด้าน ดัชนีดาวโจนส์ล่วงหน้าแล้วนะครับล่าสุดก็พบว่าไม่ได้ปรับลดมาแรงมากนักนะครับล่าสุดนั้นตัวดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ล่วงหน้านะซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าคืนนี้เปิดมาดาวโจนส์จะบวกจะลบนี่ก็ติดลบอยู่เล็กน้อยนะครับล่าสุดประมาณสักสามสิบจุดเท่านั้นเองนะ ในส่วนของปัจจัยอื่นที่เฝ้ามองในสัปดาห์นี้ที่เป็นเรื่องของภายในประเทศก็คงจะเป็นเรื่องของการประชุม ของ การพิจารณาของศาลนะครับเรียกกันว่าศุกร์สิบสามสยองขวัญนะก็เป็นธรรมเนียมของฝรั่งครับว่า ถ้าวันไหนเป็นวันที่สิบสามเนี่ยเป็นเลขไม่ดี เลขสิบสามเป็น lucky number นะ แล้วก็ถ้าศุกร์สิบสามก็สยองขวัญหน่อยนึงแต่สมัยก่อนมีหนังฝรั่งดังเรื่องหนึ่งเรื่องศุกร์สิบสามสยองขวัญนะฮะ บังเอิญว่ามีเหตุการณ์บ้านเมืองที่สำคัญที่จะต้องมา พิจารณากันเนี่ยในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะฮะนั่นก็คือทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีการ ชี้ขาดนะเรื่องที่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเนี่ยนะครับฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเนี่ยนะหลายๆส่วนนะฮะได้มีการยื่นฟ้องต่อรัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลนะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยถือได้ว่าขัดรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญหรือไม่นะฮะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านก็ให้ทั้งฝ่ายร้องก็คือฝ่ายฟ้องแล้วก็ฝ่ายถูกร้องหรือฝ่ายที่โดนฟ้องเนี่ยมา มาพูดมาจา ชี้แจงแถลงเหตุผลไปแล้วแล้วก็ท่านก็จะนัดชี้ขาดกันในวันศุกร์นี้ บังเอิญในวันศุกร์นี้มันตรงกับวันที่สิบสามกรกฎาคมนะฮะ คนก็เลยเอาไปโยงกันว่าเอ้ยนี่ศุกร์สิบสามสยองขวัญเนี่ยจะมีเรื่องอะไรเฮี้ยนเฮี้ยนเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะ ก็เลยเพิ่มถือได้ว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงทางการเมืองหรือว่าเป็น political risk เข้ามาหน่อยหนึ่งตรงนี้อาจจะไปเข้าสู่ที่ผมเคยพูดจาให้ฟังบ่อยๆในเรื่องของ creative destruction นะฮะหรือว่าวิธีสร้างสรรค์ในเชิงทำลายหรือเปล่านะ กล่าวก็คือถ้าอาการของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับถ้าตัดในเรื่องของปัจจัยต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ตกเมื่อวันศุกร์นะมาวันนี้ห่างเสงลงแรงนะฮะ แล้วก็บ่ายนี้ยุโรปอาจจะลงอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าตัด เรื่องพวกนี้ออกไปแล้วเนี่ยแล้วก็มาโฟกัสกันในปัจจัยในประเทศเนี่ยก็คงจะไปโฟกัสกันในเรื่องศุกร์สิบสามสยองขวัญนี่นะเออมันจะเป็นยังไงเกิดขึ้น ในในเรื่องประเด็นดังกล่าวนี้ผมก็เลยให้พิเคราะห์พิจารณาดูงี้ว่าตลาดถ้าตลาดหุ้นถ้าคนในตลาดถือได้ว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงทางการเมืองนะเกรงว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางบ้านทางเมืองแล้วก็ไม่แน่ใจอีลุมคลุมเครือนี่ก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันให้ตลาดตกก็ได้นะแต่ถ้ามันไม่ตกก็แสดงว่าคนก็ไม่ค่อยใส่ใจอะไรกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถือได้ว่าเป็นปัจจัยที่เป็น เอามาเพิ่มในการพิจารณาด้วยในช่วงสัปดาห์นี้ทีนี้ผลการตัดสินจะออกมาลักษณะยังไง เออคือ ตลาดหุ้นหรือคนในตลาดหุ้นนี่มีข้อแปลกอยู่ข้อหนึ่งนะพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าผมนินทาแต่อันนี้เป็นเรื่องจริง นะฮะคือเขาไม่ได้เชียร์ใครหรอกคนในตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะคือเขาไม่ได้เชียร์ว่าเออนี่ขอให้รัฐบาลชนะขอให้ศาลตัดสินยกคำร้องยกฟ้องรัฐบาลชนะเฮหุ้นจะขึ้นนะหรือคนในตลาดหุ้นเขาไม่ได้ไปแช่งหรอกนะว่า แหมไม่ชอบใจเหลือเกินรัฐบาลชุดนี้เนี่ยไปไปซะได้ก็ดีศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเสร็จแล้วก็ ยังไงครับเอาเป็นว่ารัฐบาลผิดนะเสร็จแล้วก็ จะนำไปสู่การ พังลงของรัฐบาลชุดนี้เออไปไปได้แล้วก็ดีเดี๋ยวได้ฉลองอะไรเงี้ยไม่ใช่เนี่ยคนที่ซื้อขายอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยที่เขาไม่ชอบคือไม่ชอบความคลุมเครือ จบไหมฮะ ไม่ชอบความคลุมเครือไม่ชอบความอึมครึมเพราะนั้นไม่ว่าผลการตัดสินจะออกมาไงในวันศุกร์ที่สามเนี่ยดีทั้งนั้นนะคือรัฐบาลผิดรัฐบาลถูกหรือแม้กระทั่งไม่มีการตัดสินเป็นไปได้ด้วยนะช่องทางนี้ มีมีโอกาสเกิดไม่มีนะฮะ คือไม่ว่าจะออกหัวออกก้อยออกกลางอะไรก็ตามทีเนี่ยนะครับ หลังจากตัดสินหรือว่าไม่ตัดสินอะไรก็ตามทีแต่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วหุ้นก็ขึ้นนะถือได้ว่าหายอึมครึมหายคลุมเครือมันจะเสี่ยงทางด้านการเมืองหรือว่า political risk มันก็ลดลงไปนะนี่ก็เป็นสูตรที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเป็นประจำแหละว่า ถ้าคนวิตกกังวลคนคลุมเครือ คนเกรงว่าจะเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มีปัญหาอย่างนี้อย่างนั้นอะไรตามมาส่วนใหญ่ก็ลงนะก่อนนะ ลงเสร็จแล้วก็อาจจะซึมๆรอๆนะรอฟังหน่อยนึงว่าท่านตัดสินว่ายังไงหรือไม่ตัดสินว่ายังไงแต่อย่างที่ผมบอกได้ออกหัวออกกลางออกก้อยนะฮะก็ถือว่าจบนะฮะจบข่าวแล้วก็ขึ้นก็มีแค่นั้นนะครับส่วนท่านจะเอาไปพลิกแพลงไปซื้อขายในตลาดหุ้นยังไงเดี๋ยวลองลองพิเคราะห์ดูนะครับ คราวนี้ ในเรื่องของการพิเคราะห์ของตลาดหุ้นไตรมาสสามผมจะว่าย่อๆสั้นๆพอดีวันนี้จะเปิดโอกาสให้ ได้ซักถามสอบถามปัญหาหุ้นตามสมควรแก่กรณีพอดีไม่ได้ตอบกันมานานแล้ววันนี้เอากันสักหน่อยหนึ่งนะ ก่อนที่จะไปว่าตรงนี้เดี๋ยวประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้หน่อยหนึ่งนะครับ อบรมกราฟขั้น advance นะซึ่งผมเรียกว่าอบรมกราฟขั้นเทพนี่นะฮะ ในคราวนี้ในชื่อตอนว่าอ่านขาดตลาดหุ้นแบบจับวาง ด้วย time zone คือปกติเวลามีการวิเคราะห์วิจัยหุ้นเนี่ยเขาจะวิเคราะห์กันในเรื่องราคาว่าราคาเวลานี้หุ้นนะฮะ แต่ทีนี้ตลาดหุ้นไทยเวลานี้อยู่แถวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด จุดเนี่ยเออมันจะขึ้นจะลงถ้าจะขึ้นจะขึ้นไปกี่จุดตกไปกี่จุดแต่สิ่งหนึ่งที่คนในตลาดหุ้นถามคนเล่นหุ้นคนนักลงทุนถามอยู่ตลอดคือว่าเออถ้าถ้ามันจะขึ้นไปเท่านั้นมันเมื่อไรนะฮะวันไหนอันนี้จะสอนเจาะลึกไปในเรื่องนี้แล้วก็เจาะลึกไปในเรื่องของ price pattern รูปแบบราคานะครับงานนี้วันที่สิบสองสิงหาคมนะครับเหตุที่จัดวันที่สิบสองสิงหาคมนี่ก็คือ จะได้ถือโอกาสโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นอย่างนี้ก็คือว่า คุณแม่พาคุณลูกมานะฮะหรือว่า คุณคุณลูกพาคุณแม่มาก็ตามทีเนี่ยนะครับนะจะมี ค่าเรียนอะไรเนี่ยถือว่าแบบ เป็นกรณีพิเศษนะฮะถือว่าคุณถือว่า ยังไงฮะตอบสนองคุณแม่นะ ที่ผ่านมาคุณแม่เล่นหุ้นสเปะสปะนะเสียหุ้นติดหุ้นสารพัดเออต่อไปนี่พาคุณแม่มางานนี้ต่อไปไม่ติดหุ้นแล้ว นะไม่เล่นหุ้นสเปะสปะแล้วเป็นมืออาชีพแล้วนะเชิญนะฮะ เหลืออยู่สักสิบห้าที่นั่งเบอร์โทรตามนี้นะครับศูนย์ สอง เก้า สอง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ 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 สอง เก้า สอง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ ถ้า โทรมาจองไวในระหว่างนี้ก็มีหนังสือ คู่มือตลาดหุ้นไทยไตรมาสสามเนี่ยนะครับ จากปกติมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งให้อ่านฟรีนะฮะแต่ตอนนี้หนังสือนี่ยังส่งกลับไปแก้ไขอยู่ที่โรงพิมพ์นะครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยเพราะฉะนั้นที่สั่งสั่งจองมารอนิดนึงแต่ก็มีฉบับอีมงอีเมลในส่งไปให้อ่านกันก่อนล่วงหน้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องอย่าเพิ่งโทรมาทวงช่วงนี้พอดีมันมีข้อขัดข้องทางเทคนิคในกระบวนการผลิตนี่นะครับผมเลยส่งกลับให้เขาไปแก้ไขให้มันเรียบร้อยนะฮะสำหรับหนังสือคู่มือตลาดหุ้นไทยไตรมาสสามปีมังกรทองสองห้าห้านะครับนะ แล้วก็เข้าใจว่าคงเสร็จสรรพแล้วก็จะส่งได้ภายในสัปดาห์นี้ขออนุญาตแจ้งแล้วก็ขออภัยกันไปตามธรรมเนียมนะครับแต่ว่าตัวหนังสือนี่ผมส่งต้นฉบับไปให้อ่านแล้วทางอีเมลนะครับโอเคครับคราวนี้มา ว่าเจาะในเรื่องของตลาดหุ้นไทยในช่วงของไตรมาสสามนะครับ ตัว ก่อนอื่นก็คงจะไปดูในส่วนของทางด้านดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศกันหน่อยนึงครับที่ตลาดหุ้นของ ต่างประเทศเนี่ยนะครับของใน ส่วนของอเมริกานะครับผมพาดูสักสองตลาดแล้วกันอเมริกาแล้วก็ห่างเสงแล้วก็มาแวะกันที่ตลาดหุ้นไทยนะครับ ตัว ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาถือว่าขึ้นมาค่อนที่จะดีอยู่พอสมควรนะก็คือขึ้นมาแถวประมาณเกือบเกือบหมื่นสามพันเนี่ยนะครับนะจากจุดต่ำสุดรอบที่ผ่านมาหมื่นสองขึ้นมาแถวประมาณหมื่นสามพัน ก็เรียกว่าขึ้นมาเขต บริเวณสองในสามนะฮะหรือว่า two third อันนี้คนที่เคยเรียนกับผมก็ทราบเนี่ยนะครับว่าเออสองในสามเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะแล้วก็ปรากฏว่าไม่รอด เมื่อวันศุกร์นี้ก็อ้างเหตุกันในเรื่องว่ายอดตัวเลขการจ้างงานในต่ำกว่าคาดการณ์ก็เลยตกนะแต่ว่าข้อที่น่าสนใจคือว่าตกในระหว่างวันนี่ตกลงไปประมาณสองร้อยจุดนะ นะร่วงลงไปในสองร้อยจุดท้ายๆนี่มีแรงตีกลับ <coughs> มาเหลือติดลบอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแล้วก็ถ้ามาดูชาร์ตแท่งเทียนจะเห็นหางยาวๆลักษณะอย่างนี้นะถ้าหางยาวๆลักษณะนี้นี่ไม่แน่นะอาจจะลงแค่แถวนี้ หรือถ้าลงมาอีกหน่อยนึงก็ ที่ที่ที่จะปรับฐานลงเนี่ยไม่เยอะนะฮะอาจอาจจะลงมาอีกหน่อยได้เสร็จแล้วก็จะฟื้นนะแล้วก็จะฟื้นฟื้นแล้วในระยะกลางผมคิดว่า น่าจะมีโอกาสขึ้นทำนิวไฮเกินเขต หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย โดยประมาณที่เคยทำเอาไว้นะฮะในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา target เป้าหมายรอบหน้าของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยน่าจะขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ โดยประมาณเอาเอาว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยนะครับมีโอกาสอยู่ประมาณสัก พันกว่าจุดที่จะขึ้นแต่ไม่ใช่วันสองวันนี้นะหมายความว่าในไตรมาสที่สามคือตั้งแต่กรกฎาคมไปถึงกันยายนเนี่ยนะตลาดหุ้นอเมริกาอยู่ที่ทางขึ้น ที่ตกลงมาในจบเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในทางขึ้นที่ปรับฐานลงมารอบนี้อาจจะตกจบแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะเสร็จแล้วคืนนี้ขึ้นเลยก็ได้หรือถ้าจะลงมาหน่อยนี่ก็ผมว่าลงเต็มที่อีกนี่ ไม่ถึงร้อยจุดนะฮะตัวเลขก็อยู่แถวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ยมันมันก็หมายถึงว่าถ้าจะตกอีกหน่อยนะแล้วก็ถ้าเรามาดูตัว ดัชนีล่วงหน้านะฮะดัชนีล่วงหน้าของดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์วันนี้ติดลบอยู่นิดเดียวเองนะยี่สิบเก้าจุดไม่ได้เยอะแยะนะ ถ้าระดับยี่สิบเก้าจุดนี่ถือว่าขำๆนะฮะ <laughs> ไม่ใช่โอ้โหโลกาวินาศอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะฉะนั้นใครที่กำลังขายขายหุ้นอยู่เวลานี้หันมาดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์แล้วก็ตัวดาวโจนส์หน่อยหนึ่งอาจจะผิดท่าพลาดทางกันได้นะครับตัวห่างเสงหน่อยหนึ่งวันนี้ลงมาหนักนะครับ ตัวห่างเสงนี่อย่างอย่างที่ผมบอกไปตลอดเนี่ยนะฮะก็คือว่า เขาจะ มีลักษณะของ overreact ตลอดเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมานี่ที่ บอกมีข่าวมีข่าว ในเรื่องของ เศรษฐกิจยุโรปนะแย่เนี่ยปรากฏว่ายุโรปลงไม่เท่าไหร่นะแต่ห่างเสงนี่โอ้โหลงกันเต็มเต็มฮะจัดเต็ม <laughs> นะลงมาในเขตเขตที่เรียกว่า two third เนี่ยที่ลงมาเนี่ย ตัวยุโรปสถานที่เกิดเหตุเขาลงมาสักครึ่งลำจะพูดง่ายๆนะลงมาสักครึ่งท่อนนะประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของห่างเสงโอ้โหปาเข้าไปโน่นเลยนะฮะหกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะ ถือว่า overreact อยู่แล้ว เพราะนั้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีข่าวเรื่องตัวเลขการจ้างงานอเมริกานะอเมริกาก็ตกขำๆอย่างที่ว่านะมาวันนี้ก็ติดลบอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบ จุดที่เป็นดัชนีดาวโจนส์ล่วงหน้าเนี่ยห่างเสงที่ปาไปสามร้อยสามสิบห้าจุดเนี่ยมัน ปกติของห่างเสงก็เป็นก็เป็นค่อนข้างที่ overreact นะ ล่าสุดนี้ตัวดัชนีห่างเสงนะครับติดลบลงไปถ้าเทียบกับวันก่อนอย่างอย่างอย่างที่อธิบายไปเนี่ยนะครับก็ ในราวๆประมาณสักสามร้อย สามสิบห้าจุดโดยประมาณนะฮะ ตัวห่างเสงเนี่ย ช่วงนี้ก็จะมีกรอบนะแนวรับตอนที่เขาตกตกมาเนี่ยนะฮะเท่าที่วัดประเมินได้ที่แถว หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบโดยโดยประมาณ เข้าใจว่าลงมา area นี้เสร็จแล้วก็คงจะฟื้นนะส่วนจะไปไกลไม่มี new ฮง new high เลยเขาไม่คงคงลำบากนะตัวฮั่งเส็งที่คงลำบากที่จะทำ new high เลยกับเขาได้ เป้าหมายในระยะกลางนี่ผมว่าได้ สองหมื่นเอ็ดพัน อะไรแถวนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะฮะแต่ว่าภายในวันขึ้นลงสวิงซ้ายสวิงขวาเนี่ยตัวดัชนีเซ็ตของเราสวิงขึ้นลงตามเนี่ยมีให้เห็นกันนะครับในส่วนของ ดัชนีตลาดหุ้นไทยกันต่อนะฮะทีนี้ตลาดหุ้นไทยผมไปพาดูภาพใหญ่เลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูหน้าจอกันเลยนะฮะนี่เป็นภาพที่เป็น weekly chart นะฮะหรือว่า ภาพ ที่เป็นดัชนีตลาดหุ้นรายสัปดาห์ผมรวบรัดตัดตอนมาเอาใกล้ๆนะเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมานะครับตอนที่ดัชนีตลาดหุ้นไทย ลงมาทำจุดต่ำสุดนะฮะ แถวแปดร้อยสี่สิบสามจุดเมื่อปีที่แล้วเดือนสิงหาคม สิงหากันยาที่ผ่านมานะแล้วก็ถ้าเอาในเรื่องของ Elliott Wave หรือว่าตัวที่ดีขึ้นมาประเมินนี่ก็แสดงว่า ขึ้นไป ในช่วงที่ผ่านมาแถว พันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดผมนับว่าน่าจะเป็นระลอกขึ้นที่สามแล้วก็ตอนที่ปรับลงมาเขตประมาณ หนึ่พันหนึ่งร้อย จุดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ที่ในช่วงที่ผ่านมาผมก็ฟันธงนะแล้วก็ประเมินนะว่าคงลงแค่นี้แหละ หนึ่พันหนึ่งร้อย โดยประมาณนะครับก็ลงมาในเขตประมาณสักวันเติร์ดพอจบแถวนี้เสร็จแล้วก็จะฟื้นฟื้นขึ้น เอ่อฟื้นขึ้นเนี่ยเอ่อแต่ในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าฟื้นขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเขตแนวต้านนะทางเทคนิคในด่านหนึ่งตัวเลขก็อยู่แถวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเรียกว่าอยู่ในแอเรียประมาณนี้นะเพราะนั้นถ้ามาชนเขตนี้ประมาณประมาณนี้ก็อาจจะมีการตกปรับถงปรับฐานอะไรลงมาบ้างตามธรรมเนียมตามธรรมเนียมเนี่ยลงได้เท่าไหร่มีแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกลบนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกลบนี่ก็คือกินความตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เกิดโลขึ้นในวันนี้ ก็เหมือนตอนขึ้นไปที่ผมบอกว่า หนึ่งพันสองร้อย บวกลบแหละก็มีเหลื่อมๆไป หนึ่งพันสองร้อยห้า เห็นไหมในสัปดาห์ที่แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะ แย่สุดเร็วสุดนี่เท่าไหร่อาจจะ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ นะหรือประมาณ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ที่ปรับฐานรอบนี้นะปรับฐานเพื่ออะไรเพื่อที่จะลด overheat ลด overbought เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาตามสมควรถ้าท่านใดเอาในส่วนของ Bollinger Band มาดูก็เห็นว่าชนกรอบบนเพราะนั้นก็จะมีปรับลงมาหน่อยหนึ่งนะ แต่ภาพใหญ่ใจความคือว่าในไตรมาสนี้ประเมินว่าน่าจะขึ้นไปเนี่ยนะครับมีระลอกคลื่นที่ห้านะที่ที่ที่จะขึ้นไประลอกคลื่นที่ห้าเนี่ยถามว่าจะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะไปได้เท่าที่ประเมินเอาไว้เนี่ยนะครับมีขี้เหร่สุดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ก็คือทำ new high เกิน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งพันสามร้อย กลางๆนี่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะดีที่สุดนี่ หนึ่งพันสี่ร้อย ภาพดีที่สุดนี่ก็คือที่ที่ผมประเมินเอาไว้เนี่ยนะครับว่าเออนี่จบ wave สามตกลงมา wave สี่ขึ้นไปทำ new high เกิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็วิ่งขึ้นมา wave ห้าบริเวณ two third นะ two third ที่ประเมินเอาไว้ข้างบนนี่ก็แถวประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย นะเอาเป็นว่าตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย ถึงประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย เป็น target ที่จะขึ้นเมื่อไหร่ ผมคิดว่าภาพจะเห็นชัดเจนในกลางเดือนนี้ประมาณวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมคือวันจันทร์หน้าเนี่ยวันวันหวยออกนะเสร็จแล้วก็คงเห็นชัดเจนหลังจากนั้นก็น่าจะอยู่ในทิศทางเทรนที่ขึ้นได้ประมาณสักราวหนึ่งเดือนไปถึงวันสักกลางเดือนสิงหาคม ในส่วนของ strategy ถ้ารู้อย่างนี้ทำไงก็คือโอเคถ้าอยู่ในช่วงของการปรับฐานมาแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกลบ แย่ที่สุดไม่ต่ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็หนึ่งซื้อหุ้นนะครับสองถ้ามีหุ้นอยู่แล้วถือเอาไว้นะครับหุ้นกลุ่มไหนที่น่าลงทุนผมโฟกัสไปที่กลุ่มพลังงานกลุ่มน้ำมันเพราะคิดว่าน้ำมันแล้วก็พลังงานน่าจะเพียงพอแล้วในการตกลงมารอบนี้ก่อนที่จะฟื้นขึ้นรอบใหญ่นะครับเอาสรุปสั้นๆกันโดยประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คราวนี้เนื่องจากว่าไม่ได้คุยเปิดสายคุยอะไรกันมานานเต็มแก่นะครับ ช่วงที่ผ่านมาผมเลยบอกไปคุยกับผมทาง เฟซบุ๊ก แล้วกันมีเวลาเยอะนะ จะเปิดสายให้คุยกันนะครับเบอร์โทรสดๆนะฮะศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้าจะถามตอบสอบถามปัญหาหุ้นกับผมณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ในช่วงรายการเพื่อนนักทุนนะครับแล้วก็ถ้าท่านถามมาไม่ทันนะฮะคว้าคว้าสายไม่ทันบังเอิญสายแน่นสายเต็ม เข้าไป search หาชื่อผมเนี่ยณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะครับใน Facebook นะฮะแล้วก็ add เข้ามาเป็นพวกเป็นเพื่อนหรือว่ากดไลค์กดอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็เข้ามาถามกันได้ตามอัธยาศัยอันนั้นถามได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีข้อจำกัดนะครับโอเคนะครับ คุณไพศาลครับสายแรกครับสวัสดีคุณไพศาลครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เชิญครับ เชิญครับ
เอ่อถามหุ้น ซี พี ออ นะครับพอดีผมติดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทสลึง
สี่สิบเอ็ดเนี่ยไม่ควรจะติดนะเรื่องของเรื่องนะครับ
ไม่ทราบว่าจะทำยังไงดีครับ เดี๋ยวฟังทางโทรทัศน์นะครับ
ครับครับไม่ควรจะติดเหตุที่ไม่ควรจะติดเพราะอะไรผมบอกงี้ถ้าติดเอาไว้สี่สิบเอ็ดบาทสลึงแปลว่าคุณติดวันที่เขามี เอ็กซ์ ดี นะแล้วคน รู้ไม่ทันดูไม่ทันเยอะนะ คือวันก่อนน่าจะมี เอ็กซ์ ดี ในเจ็ดสิบหกบาทถ้าผมจำไม่ผิดนะเจ็ดสิบหกบาทแล้วก็ วัน เอ็กซ์ ดี วันรุ่งขึ้นคือวันที่ห้า วันที่สามเดือนพฤษภาคมเนี่ยถ้าคุณเอาสองหารนะครับมันราคาหุ้นเมื่อมันมันก็ควรจะประมาณสักเท่าไหร่ฮะมันมันควรจะอยู่ประมาณสัก สามสิบสามสิบสามบาทใช่ไหมเออเอาเจ็ดเจ็ดสิบหกตั้งหารสองนะครับ บังเอิญว่า คนเห็นว่าหุ้นวันก่อนราคาเจ็ดสิบหกบาทโอ้เปิดมาวันนี้สี่สิบบาทก็เลยซื้อกันยกใหญ่อย่างเงี้ยเรื่องของเรื่องก็เลยกลายเป็นติดเพราะฉะนั้นข่าวหน้าข่าวหลังเวลาเราจะซื้อหุ้นให้ดูด้วยเออวันนี้วัน เอ็กซ์ ดี ไหมนะฮะมีปันผลมี เอ็กซ์ ดี มีโน่นมีนี่ไหมแต่เอาละไหนๆพลาดมาแล้วเนี่ยใช่ไหมเอ่อถ้าพลาดมาแล้วทำไงโดยหลักการใจความนี่ผมประเมินเอาไว้อย่างนี้ว่าหุ้นตัวนี้ตกลงมาพอแล้วล่ะเรื่องของเรื่องนะครับนะตกลงมาพอแล้วในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลงมาเต็มสูบในสามสิบสองบาทห้าสิบตังค์เนี่ยพอเอ่อถ้าหากยังจะมีตกมีเติกเลยในระหว่างนี้ผมว่าไม่เกินสามสิบสี่ สามสิบห้าบาทมันไม่ไม่เกินแถวนี้เสร็จแล้วก็จะฟื้น เอ่อถ้าเรารู้อย่างนี้ทำไงหนึ่งอยู่เฉยๆนะฮะคุณติดเอาไว้สี่สิบเอ็ดบาท คุณรู้อยู่แล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันลงเต็มที่ก็ประมาณสักสามสี่สามห้าบาทเวลานี้สามห้าแสดงว่าลงได้เต็มที่อีกบาทเดียวอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ถือ ถ้าอยากจะหลุดเร็วหรือถือโอกาสว่าเป็นซื้อเพิ่มจังหวะนี้แหละซื้อนะฮะประมาณสามสี่สามห้าบาทนี่ซื้อสำหรับตัว ซี พี โอ นะครับมีอีกสายไหมครับ คุณชยานันท์ครับสวัสดีครับคุณชยานันท์
ค่ะ เออพอดีซื้อหุ้นตัว บี แอล เอ ไว้อะค่ะ
ครับ ดี แอล เอ ครับ
สี่สิบเจ็ดบาทวันก่อน
สี่เจ็ดบาทคำถาม
แล้วแล้วเออไม่ทราบว่าจะซื้อถัวได้ไหมคะ หรือว่าจะรอ
เอ่อตัวตัวหุ้น บี แอล เอ เดี๋ยวไปดูหน้าตาอย่างนี้นะครับหน้าตานี่เขาเรียกว่าเป็นแกว่งในรูปแบบสามเหลี่ยมนะฮะ เพราะฉะนั้นโดยหลักใหญ่ใจความของหุ้นตัวนี้โดยทั่วไปก็คือจะซึมตัวอยู่ในกรอบนี้นะกรอบล่างก็อยู่แถวประมาณสักสี่สี่บาทนะฮะกรอบบนเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบบาทราคาล่าสุดเนี่ยหุ้นอยู่ที่สี่ห้าบาทห้าสิบตังค์แสดงว่ามีความเสี่ยงในช่วงของการปรับลงเนี่ยนิดเดียวนะครับก็คือลงได้เต็มที่อีกบาทหนึ่งว่าง่ายๆหรือว่าหกหลึงแต่ถ้าขึ้นนะก็คือขึ้นจากประมาณสักสี่ห้าบาทไปห้าสิบบาทมีช่วงที่จะขึ้นอยู่ห้าบาทนะฮะ ถ้า กลยุทธ์ในการลงทุนในตลาดหุ้นคือถ้าความเสี่ยงเยอะนะโอกาสที่จะทำอะไรน้อยอย่าไปซื้อแต่ถ้าความเสี่ยงต่ำอย่างที่ผมบอกเนี่ยเออถ้าลงเต็มที่บาทหนึ่งแต่ถ้าขึ้น ไปห้าบาทเนี่ยเอออันนี้น่าซื้อนะ ส่วนภาพใหญ่ใจความของตรงนี้นี่ต้องเบรก สามเหลี่ยมก็คือทะลุห้าสิบบาทขึ้นไปถึงจะเปลี่ยนทางเป็นขาขึ้นในรอบใหญ่ๆนะถ้าหลุดเขตประมาณสักสี่สามบาทอะไรลงไปเนี่ยไม่ดีนี่นี่ก็ให้ดูอย่างนี้นะครับเสียดายเวลาไม่ทันอย่างที่ว่านะครับก็เข้าไปใน Facebook ก็แล้วกันหาชื่อผมณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะฮะเสร็จแล้วกดไลค์กดอะไรว่าไปแล้วก็ไปถามกันได้สำหรับกิจกรรมเรื่องงานของอบรมสัมมนาจะมีวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับวันแม่พาคุณแม่มาหรือคุณแม่พาคุณลูกมาปกตินี่ทุกปีชวนกันไปกินข้าวนอกบ้านผมเตือนไว้หน่อยนึงโอ้โหหาที่กินลำบากนะครับวันแม่ในคนแย่งกินนะ <laughs> มาเรียนหุ้นกันเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยค่อยไปกินค่อยไปอะไรในรอบเย็นกันเนี่ยนะมีส่วนลดอะไรให้ธรรมเนียมตามธรรมเนียมแล้วก็มีหนังสือคู่มือหุ้นเด่นไตรมาสสามให้ด้วยเบอร์โทรก็ตามที่ให้ไว้